ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่แท้จริงนั้น อาจจะกำลังคิดว่าเขาจะต้องมีอำนาจ จะต้องมีอะไรที่ติดตามมากมาย แต่ในพระคำของพระเจ้านั้นมีคำตอบว่าผู้ที่ยิ่งใหญ่หรือคนที่ยิ่งใหญ่ในสายตาของพระเจ้านั้น เขาควรจะมีชีวิตอย่างไร
C G N T V.
สวัสดีค่ะ อาจารย์บลูเอลิกานะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในรายการ Living Life ค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาเฝ้าเดี่ยวนะคะ กันในพระธรรมลูกาบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบแปด ค่ะ
ลูกาบทที่ยี่สิบสอง ข้อยี่สิบสี่ถึงสามสิบแปด
มีการโต้เถียงกันในพวกสาวก ว่าใครในพวกเขาที่นับว่าเป็นใหญ่ พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่า กษัตริย์ของคนต่างชาติย่อมเป็นเจ้านายเหนือเขาทั้งหลาย และผู้ที่มีอำนาจเหนือเขานั้นเรียกตัวเองว่าเจ้าบุญนายคุณ แต่พวกท่านจะไม่เป็นอย่างนั้น ในพวกท่านคนที่เป็นใหญ่ต้องเป็นเหมือนเด็ก และคนที่เป็นนายต้องเป็นเหมือนผู้ปรนนิบัติ ใครเป็นใหญ่กว่ากัน ผู้ที่นั่งรับประทาน หรือผู้ปรนนิบัติ ผู้ที่นั่งรับประทานไม่ใช่หรือ แต่ว่าเราอยู่ท่ามกลางพวกท่าน เหมือนกับผู้ปรนนิบัติ ท่านทั้งหลายเป็นคนที่อยู่กับเราในเวลาที่เราถูกทดลอง พระบิดาทรงจัดเตรียม และทรงมอบอาณาจักรให้แก่เราอย่างไร เราก็จัดเตรียมและมอบให้แก่ท่านเหมือนกัน เพื่อที่ท่านทั้งหลายจะได้กินและดื่มที่โต๊ะของเราในอาณาจักรของเรา และท่านจะได้นั่งบนบัลลังก์พิพากษาอิสราเอลสิบสองเผ่า ซีโมน ซีโมนเอ๋ย นี่แน่ ซาตานขอพวกท่านไว้ เพื่อจะฝัดร่อนเหมือนฝัดข้าวสาลี แต่เราอธิษฐานเผื่อตัวท่าน เพื่อความเชื่อของท่านจะไม่ได้ขาด และเมื่อท่านหันกลับแล้ว จงชูกำลังพี่น้องทั้งหลายของท่าน เปโตรจึงทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์พร้อมแล้วที่จะไปกับพระองค์ ถึงจะต้องติดคุกหรือตายก็ดี พระองค์ตรัสว่า เปโตรเอ๋ย เราบอกท่านว่า วันนี้ก่อนไก่ขัน ท่านจะปฏิเสธว่าไม่รู้จักเราถึงสามครั้ง พระองค์จึงตรัสถามพวกสาวกว่า เมื่อเราใช้พวกท่านออกไปโดยไม่มีถุงเงินหรือย่าม หรือรองเท้านั้น ท่านขาดอะไรบ้างไหม พวกเขาทูลตอบว่า ไม่ขาดเลย พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า แต่ตอนนี้ใครมีถุงเงินให้เอาไปด้วย มีย่ามก็ให้เอาไปเหมือนกัน และคนที่ไม่มีดาบ ก็ให้ขายเสื้อคลุมของตนไปซื้อดาบ เราบอกท่านทั้งหลายว่า สิ่งที่เขียนไว้แล้วจะต้องสำเร็จในเรา คือที่ว่าท่านถูกนับเข้ากับคนอธรรม เพราะว่าสิ่งที่เล็งถึงเรานั้นกำลังจะสำเร็จแล้ว พวกเขาทูลตอบว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า นี่แน่ มีดาบสองเล่ม พระองค์ตรัสกับเขาว่า พอแล้ว
ในพระธรรมตอนนี้นะคะ บริบทตอนแรกเลยนะคะ ก็ได้สอนเราถึงตอนที่กำลังโต้เถียงกันอยู่เลยนะคะ ในหมู่สาวกว่าใครจะเป็นพวกที่เขานับถือว่าเป็นใหญ่ คืออยากจะเป็นใหญ่กันนะ และนี่ก็คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในความคิดจิตใจของหลายๆคนได้ หลายคนอาจจะอยากเป็นใหญ่ อาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานต่างๆ ที่รู้สึกว่า อืม อยากเป็นใหญ่ อยากเป็นคนใหญ่คนโต และพระองค์นะคะ พระเยซูได้ตรัสว่ากษัตริย์ของคนต่างชาติย่อมเป็นเจ้านายเหนือเขาทั้งหลาย ผู้มีอำนาจก็เหนือเขาเหล่านั้นเรียกตัวเองว่าเจ้าบุญนายคุณ นั่นคือเรื่องที่ปกติ คนที่มีอำนาจก็จะดูเป็นใหญ่กว่าคนที่มีอำนาจน้อยกว่า แต่พระคัมภีร์กำลังสอนว่า แต่สำหรับพวกท่านก็คือสาวก หรือเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ย พระคัมภีร์กำลังบอกว่า แต่สำหรับในสายตาพระเจ้าคนที่เป็นใหญ่ก็คือ ในพวกท่านคนที่เป็นใหญ่ต้องเป็นเหมือนเด็ก และคนที่เป็นนายต้องเป็นเหมือนผู้ปรนนิบัติ ใครเป็นใหญ่กว่ากัน ผู้ที่นั่งรับประทานหรือผู้ปฏิบัติ ผู้ที่นั่งรับประทานไม่ใช่หรือ แต่ว่าเราอยู่ท่ามกลางพวกท่านเหมือนกับผู้ปฏิบัติ หมายความว่าพระเจ้ากำลังสอนเรานะคะว่าคนที่พระเจ้ามองว่าเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่จริงๆในสายตาพระเจ้า หรือเป็นคนที่พระเจ้านับว่าเป็นคนที่น่ายกย่องเนี่ย คือคนที่ปฏิบัติรับใช้คนอื่น จริงอยู่ในการทำงานเรามีตำแหน่งหน้าที่ต่างๆ แต่หัวใจท่าทีของเรา เราก็ควรจะทำสิ่งต่างๆเพื่ออยากจะปฏิบัติรับใช้คนอื่น และพระคัมภีร์กำลังให้เราเรียนรู้จะเป็นคนที่ถ่อมใจ และพระเยซูกำลังพูดถึงพระองค์เองว่า พระองค์เป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ แต่พระองค์ก็ยอมสละสวรรค์มาบนโลกนี้ และมาอยู่ท่ามกลางมนุษย์ อยู่ท่ามกลางสาวก และเป็นเหมือนผู้ปฏิบัติ ใครเจ็บป่วยก็รักษา ใครหิวก็หาอาหารให้ ใครต้องการอะไรพระเยซูก็ดูแลรักษาเยี่ยมเยียนเขา เวลาใครมีคนถูกผีสิงอยู่ดินแดนเกสรา พระองค์ก็นั่งเรือเพื่อจะไปช่วยเขา พระองค์เป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่พระองค์ก็ลงทุนแรงกายแรงใจของพระองค์เพื่อจะปฏิบัติรับใช้ผู้คน เพื่อจะรักษาเขา เพื่อจะช่วยเขา หญิงชาวซามาเรียอยู่ที่บ่อน้ำ พระองค์ก็ไปอยู่ตรงนั้นเพื่อจะให้เขาได้รู้จักพระเยซู นั่นคือสิ่งที่พระเยซูกำลังสอนท่าทีในหัวใจของเราให้ถูกต้องว่าคนที่เป็นใหญ่ที่อยากเป็นใหญ่จริงๆ คือคนที่มีความถ่อมใจและอยากจะปฏิบัติรับใช้คนอื่น วันนี้ขอให้เราจะทำทุกสิ่งด้วยหัวใจที่อยากจะเป็นผู้ให้ อยากจะปฏิบัติรับใช้คนอื่น และนั่นคือหัวใจหรือชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัยนะคะ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับวันนี้คนที่เป็นใหญ่ไม่ใช่เป็นเหมือนคนหรือคนที่ภายนอกที่พยายามคิดว่าจะใหญ่โตนะจะต้องสะสมอำนาจเนาะบารมีจะต้องมีตำแหน่งมียศถาบรรดาศักดิ์ถึงจะดูเป็นคนที่ยิ่งใหญ่แต่วันนี้พระวจนะคำสอนเราด้วยทัศนคติและท่าทีที่ถูกต้องว่าคนที่เป็นใหญ่ในสายตาพระเจ้า คือคนที่เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ปฏิบัติ เหมือนที่พระเยซูนั้นมาบนโลกนี้ตายไถ่บาปให้กับเรานะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ และพระคัมภีร์ได้สอนเราต่อมานะคะว่ามีการพยากรณ์ถึงตอนที่เปโตรจะปฏิเสธพระองค์ และพระเยซูได้บอกเขาว่าซีโมนซีโมนเอ๋ยนี่แน่ซาตานขอพวกท่านไว้เพื่อจะฝัดร่อนเหมือนฝัดข้าวสาลีแต่เราอธิษฐานเผื่อตัวท่านเพื่อความเชื่อของท่านจะไม่ได้ขาดและเมื่อท่านหันกลับแล้วจงชูกำลังพี่น้องทั้งหลายของท่าน พี่น้องที่รักนี่คือความจริงข่าวดีและคำหนุนใจที่ยอดเยี่ยมมากพระเยซูกำลังบอกความจริงว่าซาตานเนี่ยหน้าที่ของมันคือลักฆ่าทำลายและมันมาขอฝัดร่อนความเชื่อหรือฝัดร่อนชีวิตของสาวกของพระองค์แต่พระเยซูว่าสิ่งที่พระองค์ทำคือพระองค์อธิษฐานเผื่อตัวท่านเผื่อเผื่อเปโตรอยู่เพื่อความเชื่อของท่านจะไม่ได้ขาด พี่น้องที่รักขอบคุณพระเจ้าพระเยซูรักเราตายไถ่บาปเพื่อเราไม่พอยังอธิษฐานเผื่อเราอีกเรามีคุณค่าและมีความหมายในสายตาของพระเจ้ามาซาตานต้องการทำลายเราพระเยซูอธิษฐานเผื่อเราเพื่อจะปกป้องเราให้เรามีความเชื่อและพระเยซูบอกเปโตรว่าเมื่อผ่านพ้นการทดลองนั้นไปจงไปชูกำลังพี่น้องคนอื่นๆด้วย พี่น้องวันนี้ขอให้เรามีกำลังใจจากพระเจ้าได้รับการชูใจฝ่ายวิญญาณด้วยกันว่าเรามีพระเยซูที่อธิษฐานเผื่อเราอยู่เสมอและให้เราตระหนักความจริงว่ามารซาตานนั้นอยู่รายล้อมเราดุจสิงห์คำรามที่อยากจะทำลายชีวิตของเราแต่ขอให้เรามีชีวิตที่จะอธิษฐานและมั่นใจความรักของพระเจ้าที่อธิษฐานเผื่อเราอยู่เสมอนะคะและเปโตรเนาะปฏิเสธเลยบอกว่าจึงทูลพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์พร้อมแล้วที่จะไปกับพระองค์ถึงจะต้องติดคุกหรือตายก็ดีพระองค์ตรัสว่าเปโตรเอ๋ยเราบอกท่านว่าวันนี้ก่อนไก่ขันท่านจะปฏิเสธว่าไม่รู้จักเราถึงสามครั้งในบริบทตอนนี้พระเยซูบอกความจริงเปโตรนะคะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็จะปฏิเสธพระเยซูถึงสามครั้ง แต่นั่นคือความจริงและนั่นคือความรักของพระเจ้าที่แม้ว่าพระองค์เนี่ยรู้ว่าเขาจะปฏิเสธพระองค์พระองค์ก็ยังรักเขาและอธิษฐานเผื่อเขาพี่น้องหลายครั้งพระเจ้ารู้ค่ะว่าเรายังทำบาปหรือไม่น่ารักหรือทำอะไรมามากมายแต่พระองค์ก็ยังรักเราในขณะที่เราเป็นคนบาปพระเยซูตายเพื่อเราและพระองค์ก็ยังอธิษฐานเผื่อเราขอให้เราเห็นความรักและความจริงในข้อนี้นะคะ และต่อมาข้อสามสิบห้าถึงข้อสามสิบแปดก็ยังบอกความจริงว่าพระองค์กำลังให้เรียนรู้ว่าพระองค์ตรัสถามพวกสาวกว่าเมื่อเราใช้พวกท่านออกไปโดยไม่มีถุงเงินหรือย่ามหรือรองเท้านั้นท่านขาดอะไรบ้างไหมพวกเขาทูลว่าไม่ขาดเลยแต่พระองค์กำลังจะบอกเขาว่าแต่ตอนนี้เนี่ยใครมีถุงเงินให้เอาไปด้วยมีย่ามก็ให้เอาไปด้วยไม่มีดาบก็ให้ขายเอาไปเพราะพระเยซูกำลังจะให้เขารู้ว่าเดี๋ยวอนาคตใกล้นี้พระเยซูจะต้องถูกตรึงบนกางเขนแล้วการข่มเหงจะเกิดขึ้นนะคะนี่คือความจริงที่พระเยซูจะคอยบอกคอยเตือนในสิ่งที่ใกล้จะเกิดขึ้นเสมอเหมือนที่พระเจ้านี้เนี่ยบอกความจริงเรามากมายผ่านพระวจนะคำของพระเจ้าถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เราจะเห็นถึงคำหนุนใจคำตักเตือนหรือหลายสิ่งที่พระเจ้าพยายามจะบอกและสอนเราถ้าเราไม่อ่านพระคำพระเจ้าเราก็จะขาด ความจริงนี้แล้วเราก็จะน่าเสียดายที่สุดวันนี้นะคะมีคำหนุนใจมาถึงเรามากมายที่สำคัญคือขอให้เราได้รู้ว่าพระเจ้านี้อยากให้เราเป็นคนที่ถ่อมใจและอยากให้เรามีหัวใจที่ปฏิบัติรับใช้คนอื่นลองมาคิดด้วยกันนี้ไหมคะว่าเราจะรับใช้คนอื่นมากขึ้นได้ยังไงเราจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้าได้ยังไงและขอให้เรานั้นที่จะติดตามพระเจ้าและรู้จริงๆว่าพระเจ้านี้รักเราและพระเจ้านี้เนี่ยพระเยซูอธิษฐานเผื่อเราอยู่เสมอที่จะปกป้องเรามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่อยู่เคียงข้างเราก็เวลานี้อยากให้เรามีโอกาสได้ร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระธรรมในตอนนี้ที่พระองค์ทรงสอนเราให้เราได้เข้าใจความจริงถึงค่านิยมที่ไม่เหมือนโลกนี้สำหรับคนที่อยากเป็นใหญ่ขอให้พี่น้องข้าพระองค์ทุกคนเวลานี้และข้าพระองค์เองที่จะมีหัวใจที่ถ่อมใจและมีหัวใจที่จะปฏิบัติรับใช้คนอื่นมีหัวใจอย่างที่พระเจ้าอยากให้มีมีความคิดมุมมองอย่างที่พระเจ้าอยากให้มีขอบคุณพระวจนะคำของพระเจ้าที่ทำให้เราเห็นความรักพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงอธิษฐานเผื่อเราทั้งหลายอยู่เสมอพระองค์ทรงรู้ความจริงว่าแม้เปโตรจะปฏิเสธพระองค์แต่พระองค์ก็ยังรักเขาและเมื่อพระองค์ฟื้นจากความตายพระองค์ก็เสด็จไปหาเขาพระเจ้าลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งและขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าที่เตือนเราบอกความจริงเราเสมอสอนเราเสมอในทางที่ควรจะเดินขอพระเจ้าได้รับเกียรติในทุกสิ่งและขอให้พี่น้องทุกคนจะมีใจรักในพระวจนะคำของพระเจ้าอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน อยากเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะคะให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ YouTube และ Facebook ของ CGNTV ไทยค่ะและพี่น้องทุกท่านนะคะสามารถแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับนะคะในด้านล่างคอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะ